เจ๊เหมียวไงกันไข่ล่ะ วันนี้เจ๊เหมียวจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ ว่าที่ที่เราไปอ่ะมันสวยแค่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ subscribe เออ subscribe ก่อน อี พี แรกเนาะ <laughs> แล้วพบกันที่เขาใหญ่ค่ะ เจ๊เหมียวเที่ยวตลอด อ่า นี่เป็นห้องพักนะคะ กว้าง เรามีเตียงเสริมด้วย ตู้เย็นตู้ใหญ่ ห้องน้ำ นี่ประตูออก อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สไตล์หิน สะอาดค่ะ สะอาดมาก นี้ก็จะมีประตูออกไป ก็ นั่ง นั่งกินได้ ตอนนี้ฝนตก นี่เห็นลำธาร จองห้องที่เห็นน้ำตกโดยตรงไม่ทัน เหลือห้องสุดท้ายในการจองพอดี บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ที่กว้างมาก อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ มีกังหันวิทน้ำด้วย มันไปทางนู้นยาวเลย แต่นี่ให้ดูห้องก่อน อ่า ตอนนี้เรากำลัง มาเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืน นี่คือห้องพักของเรานะคะ ห้องนี้เลยที่เปิดไฟไว้ อ่ะ หนุ่มญี่ปุ่น ไฮ ไฮ อายิโนโมโตะ นะคะ ทางเดินไปร้านกาแฟ แปดสิบแปด คอฟฟี่ โอเค เราก็จะค่อยๆเดิน แล้วก็กลับรถ ห้องพักของเรานะคะ นี่ โบกมือหน่อย เรียกให้ออกมานะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย สวยงาม เหมือนอ่าอันนี้เป็นอ่าคาเฟ่นะคะแปดสิบแปดคาเฟ่ ก็จะปิดหกโมงเย็น นะคะ ใครไม่ได้พักก็ก็มาได้ แต่ว่าเปิดสิบโมงนี่ นี่ก็เป็นร้านคาเฟ่นะคะในส่วนของคาเฟ่ กลางวันก็จะ นั่งชิลๆดูน้ำกันเลยอย่างนี้ มีเพื่อนแซวบอกว่าเหมือนน้ำท่วมไม่ใช่นะคะ อันนี้คือคาเฟ่ริมน้ำ คาเฟ่ริมน้ำนะ ถ้าประมาณเดือนธันวาเขาบอกตรงนี้น้ำจะใสมาก ใสมากคือเล่นน้ำหน้ารีสอร์ทหน้าโรงแรมได้เลย นี่นะคะตัวคาเฟ่ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ของ อ่าแปดสิบแปด คาเฟ่ ซึ่งเราพักที่นี่เลยแปดสิบแปดคาเฟ่จะเป็นส่วนหนึ่งของคาเฟ่ ที่โรงแรม เขาใหญ่ คีรีธารทิพย์มีรังนกด้วย ปีนนี่ แล้วก็นั่งถ่ายรูปได้ ฟังเสียงเสียงน้ำชิวๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดู สะพานแขวน ยามดึก ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เรามาให้ดูในช่วงกลางคืนบ้าง อาจจะมีคนเคยรีวิวช่วงกลางวันเนาะ แต่เราจะลองกลางคืนดู นี่สะพานแขวน <laughs> สะพานเชือก ฝนเพิ่งตกนะคะต้องค่อยๆเดินหน่อย กลางวันจะสวยมาก ดูฟังเสียงน้ำเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ห้องพักจะเป็นบังกะโล แต่เราอ่ะพักในส่วนของโรงแรมซึ่งอยู่ทางโน้น ลื่นนะคะ ต้องค่อยๆเป็นไอเดียที่ดีนะคะ เพราะว่าโรงแรมมีสองฝั่ง โดยที่มีธารน้ำกั้นกลางนะคะ นะคะ นั่นคืออันนี้ถ้ามองจากตรงนี้ไปก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่ค่ะ และติดกับคาเฟ่ก็จะมีตึกพักที่เป็นโรงแรมที่เราพักทางนั้นนะคะ เราอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ก็เป็นของโรงแรมเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ไอเดียดีมาก ที่เชื่อมต่อด้วยสะพานเชือกก็เลยจะเป็นจุดไฮไลท์อย่างหนึ่ง จุดเช็คอิน ที่มีครบเลยที่นี่เนาะ บางคนอาจจะแบบอยากถ่ายรูปสะพานแขวนสะพานเชือกที่นี่ก็มีนะ อยากถ่ายริมน้ำอ่ะที่นี่ก็มี นี่มีซุ้มอย่างนี้ด้วย ถ้ากลางวันเนี่ย คือจะเห็นความงามมากบรรยากาศยามเช้านะคะ ฝั่งนู้น อ่า เป็นฝั่งห้องพักที่เป็นโรงแรมอย่างที่บอกใช่ไหมคะ แล้วก็มีกังหัน สะพานเชือก เชื่อมต่อมายังโซนอาหารนะคะ เราทานอาหารเช้ากันที่นี่นะคะแต่ให้ดูบรรยากาศเต็มๆนะคะ ของเขาใหญ่คีรีธารทิพย์ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก เหมือนเหมือนมันเป็นสามล็อกอะตรงนู้นคาเฟ่หนึ่งล็อก แล้วตรงแถบนี้นะคะ ที่เป็นในส่วนบังกะโล แล้วก็จะมีตรงนี้น้ำกั้นกลางด้วย ตรงนู้นก็เป็นของโรงแรมอีกนะคะ นี่คีรีธารทิพย์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานเชือกอีก เพราะฉะนั้นที่นี่มีสะพานเชือก เชื่อมต่อโรงแรมถึงสองแห่งนะคะ ตรงนั้นจะเป็นอ่า น่าจะเป็นในส่วนของ ที่เล่นน้ำนะคะ มีที่ชูชีพแต่ช่วงนี้ก็มาให้เล่นมีสไลเดอร์ ลงมานะคะ โอ้ที่นี่วิวสวยมาก คีรีทานทิพย์นะคะ ที่นี่ แปดสิบแปด Coffee นะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ของโรงแรมเขาใหญ่คีรีธาร ติดน้ำตก ติดลำธารเนี่ยค่ะ มาจากเอ่อ มาจากเขาใหญ่ นะคะ บรรยากาศคือเนื้อที่ของโรงแรมอ่ะ กว้างมาก ใหญ่มาก มีในส่วนของโรงแรมบังกะโล แต่ตรงนี้ที่เรา ถ่าย คลิปอยู่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อคาเฟ่ มองไกลๆตรงนู้นนะคะ จะมีสไลเดอร์ นะจูง แต่ช่วงนี้ น้ำน้ำหลากน้ำเยอะนะคะก็อาจจะ เล่นด้วย เล่นไม่ได้หรือเล่นด้วยความระมัดระวัง บรรยากาศของคาเฟ่นะคะ มันจะมี ในส่วนที่ เป็นเหมือนนั่งแบบญี่ปุ่น มีในส่วน โซนเก้าอี้นะคะ อันนี้คืออยู่ชั้นสอง ส่วนชั้นล่างตรงส่วนตรงโน้นนะคะ นั่นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง แล้วมีส่วนนั่งชิลๆก็ข้างบนก็จะ ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แปดสิบแปดคาเฟ่ ส่วนนี้ก็จะนั่งกันแบบญี่ปุ่นนะคะ อาหารก็ จะเป็นสไตล์อาหารจานเดียวนะคะฟิวชั่นสปาเกตตี้หมูแดดเดียวผัดไทยนะคะวันนี้ที่เราสั่งกินกัน นะก็นั่งชิลๆริมน้ำไปนะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ นี่เป็นอ่าวอเตอร์มิลรีสอร์ทนะคะ เป็นที่พักคืนที่สองของเรา หนีไม่พ้น กังหันน้ำจะเป็นกังหันน้ำอยู่ เราจองบ้าน หลังนี้ เขาบอกว่าเป็นบ้านที่วิวดีที่สุดในรีสอร์ท ชื่อว่าเป็นอ่า บ้าน Blue Color นะ นี่ นี่นะคะ เป็นบ้านที่ติด อ่า หลังนี้นะคะ เป็นบังกะโล เดี๋ยวเราพาไปดู นี่นะคะ เป็นโซน น่าจะเป็นโซนบ้านหรือร้านอาหารไม่แน่ใจ รีสอร์ทเขาก็ยาวไปถึงนู่น นี่ตรงนี้ก็ยังเป็น อ่า กังหันน้ำเล่นไม่ได้ค่ะ เพราะน้ำแรง แต่ปกติเขาก็มีท่าเล่นน้ำตรงนี้นะคะ นี่คือ บ้านพัก สีฟ้าของเรา จะอยู่ติดลำธาร วิวตรงนี้ เขาบอกวิวสวยที่สุดนะ ตรงนี้ไม่มีบ้านพักนะ บ้านพักจะอยู่อีกโซนหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ฝั่งทางนู้นก็ก็มีน้ำเหมือนกัน เหมือนกับรีสอร์ทนี้เขามีสองข้าง แต่วิวน้ำที่สวยก็คือจะฝั่งนี้ แล้วรู้สึกจะเป็นบ้านหลังเดียวที่ที่อยู่ริมน้ำฝั่งนี้นะคะ ผู้การ บ้านบลูนะคะ ห้องน่ารักมากเลย ใหม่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 มาก สีเสือคือใหม่เอี่ยม นี่ นอนดูน้ำเลยค่ะ อันนี้ใกล้ชิดธรรมชาติที่สุด เปิดนี้นอนมุมมองจากเตียงเลยนะคะ เห็นธรรมชาติเลยค่ะ
โอเควิวดีมาก
ค่ะ นอนนอนอย่างนี้เลยนะคะ มานี้เลย
ลูกอยู่ในที่ออฟฟิศ
ก็มี อ่าโซฟา ห้องน้ำ
ห้องน้ำแยก
ห้องน้ำแยกนะคะ อันนี้คือห้องน้ำอันนี้ แล้วอันนี้คืออาบน้ำนะคะ ห้องน้ำแยก ก็กระทัดรัดอะค่ะ มีตู้เย็นใหญ่มาก โซฟานะคะ ก็ประมาณนี้ โอ้เป็นอ่าอันนี้เป็นบังกะโลที่ ที่เพิ่งสร้าง เป็นห้องใหม่ ก็ มีมุม มีมุมเล็กๆ นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวค่ะ ออกมานอกระเบียง ระเบียงก็กว้างพอสมควรนะคะ มีที่ตากผ้าด้วย นี่ โอ้ถ้ากลางคืนนะ นั่ง นี่ค่ะ นั่งจิบเบียร์นะคะ มีโต๊ะ ตรงนี้เราจะเอกเทศมากเลย ไม่มีบ้าน ไม่มีบ้านอยู่เลย เพราะว่าเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางนู้นก็จะมีน้ำเหมือนกัน แต่จะเป็นลำคลองเล็กๆ แต่ว่าไม่ได้สวยเท่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้สวยมาก คล้ายๆเขาใหญ่คีรีพาราแหละ มีกังหันด้วย แต่ตรงนั้นคือเราต้องเดินขึ้นตึกไง แต่นี้ไม่ต้องเป็นบ้านส่วนตัวเลย ติดน้ำเลยนะคะ Water Mill Resort นะคะ นี่ สวยมากค่ะ